ใต้ผืนน้ำที่บ้าคลั่งนี้ มันซ่อนความลับที่ใหญ่ที่สุดของโลกไว้ครับ นครที่หายสาบสูญแอตแลนติส เรื่องนี้มันเริ่มจากไหน มันเริ่มจากชายคนเดียวครับ นักปราชญ์ชาวกรีก เพลโต เขาคือคนแรกที่เขียนถึงมัน เขาอธิบายมันไว้ โคตรอลังการ เมืองที่สร้างโดยเทพ เมืองที่ปกครองโดยกึ่งเทพ เมืองที่มีเทคโนโลยีล้ำกว่าเราในปัจจุบัน และมันหายไปไหน
นครแห่งนี้มันไม่ได้มีแค่ความงามครับ แต่มันเต็มไปด้วยพลังอำนาจที่น่าสะพรึงกลัว สร้างโดยเทพโพไซดอนเอง เพื่อหญิงสาวที่เขารัก และเป็นที่อยู่ของเหล่ากึ่งเทพ ลูกๆของเขาและเธอ นครแห่งนี้มีกองทัพที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกอาณาจักรบนผืนโลกรวมกันเสียอีก และยังมีสิ่งมีชีวิตลึกลับที่อาศัยอยู่ในนครแห่งนี้ สิ่งมีชีวิตที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนบนโลกใบนี้ แต่แล้วในคืนเดียวเท่านั้น อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งนี้ก็จมหายไปสู่ก้นบึ้งของกาลเวลา มันหายไปไหนกันแน่
ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเต็มครับ ทีนี้ต้นตอของตำนานนี้มันเริ่มยังไง เรื่องนี้มันไม่ได้เริ่มที่เพลโตครับ มันเริ่มก่อนหน้านั้นอีก มันเริ่มจากนักปราชญ์กรีกอีกคนที่ชื่อว่าโซลอน โซลอนเขาคือนักเดินทางครับ และเขาเดินทางไปยังดินแดนที่เก่าแก่ที่สุดในโลกยุคนั้น อียิปต์ และที่นั่นเองครับ ที่เขาได้ไปคุยกับนักบวชอียิปต์ผู้ที่เก็บรักษาบันทึกความลับที่เก่าแก่ที่สุดของโลกไว้ และนักบวชก็เล่าเรื่องที่ทำให้โซลอนช็อก ว่าก่อนหน้าอียิปต์ก่อนหน้ากรีก มันเคยมีอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ที่ล่มสลายไปแล้วครับ
นักบวชคนนั้นเขาพูดกับโซลอนว่า โซลอน พวกคุณน่ะยังเป็นเด็กอยู่เลย พวกคุณจำได้แค่เรื่องน้ำท่วมโลกครั้งเดียว แต่โลกมันถูกทำลายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน นักบวชเล่าว่าเมื่อ 9,000 ปีก่อนหน้านั้น บรรพบุรุษของพวกคุณเคยโคตรยิ่งใหญ่ เคยเป็นชนชาติที่ดีที่สุดในโลก ยิ่งใหญ่ขนาดที่กล้าสู้กับมหาอำนาจที่โหดที่สุดในยุคนั้น กองทัพที่มาจากมหาสมุทรแอตแลนติก ที่อยู่ไกลโพ้น หลังเสาหินแห่งเฮอร์คิวลิสออกไป นักบวชเรียกอาณาจักรนั้นว่าแอตแลนติส นครที่โคตรรวย โคตรทรงพลัง สร้างด้วยโลหะสีแดงลึกลับที่เรียกว่าโอลิเคาคุม แต่แล้วในคืนเดียว วันเดียว แผ่นดินไหวและน้ำท่วมครั้งใหญ่ ก็กลืนอารยธรรมนั้นหายไปทั้งทวีปครับ
เรื่องมันเกือบจะหายไปตลอดกาลแล้วครับเพื่อน โซลอนเขากลับมาเอเธน แล้วเขาก็เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนสนิทเขาฟัง แล้วเพื่อนของโซลอนเขาไปเล่าเรื่องนี้ให้ลูกหลานเขาฟัง มันกลายเป็นเรื่องเล่าประจำตระกูลครับ จนกระทั่งเวลาผ่านไปหลายสิบปี ในงานเลี้ยงแห่งหนึ่ง ไอเด็กน้อยคนนั้นที่เคยฟังเรื่องนี้ ตอนนี้เขาแก่แล้ว เขาก็เลยเล่าเรื่องนี้ขึ้นมาอวดครับ และโชคดีมากที่ในงานเลี้ยงวันนั้น มันมีชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งฟังอยู่ด้วย ชายหนุ่มที่ฉลาดที่สุดในยุคนั้น เขาชื่อว่า เพลโต เพลโตคือคนที่เอาเรื่องเล่าประจำตระกูลนี้ มาเขียนบันทึกไว้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลก ในหนังสือที่เรายังอ่านกันจนถึงทุกวันนี้ครับ
ในหนังสือของเขา เพลโตไม่ได้แค่บอกว่ามันจม เขาอธิบายมันไว้แบบละเอียดยิบเลยครับ เขาบอกว่ามันเริ่มจากเกาะเล็กๆ ที่อยู่ตรงกลาง แล้วเทพโพไซดอนก็ใช้พลังของท่านสร้างวงแหวนน้ำวงแรกล้อมรอบมันไว้ จากนั้นท่านก็สร้างวงแหวนดินล้อมมันไว้อีกชั้น แล้วท่านก็ทำซ้ำ ดิน น้ำ ดิน จนมันกลายเป็นเมืองวงแหวนซ้อนกันที่มหัศจรรย์ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกครับ
เพลโตเขาอธิบายไว้ละเอียดมากครับ เขาบอกว่าวงแหวนดินทั้งสองชั้น ถูกล้อมด้วยกำแพงโลหะที่น่าทึ่งมากครับ วงแหวนแต่ละวงไม่ได้ตัดขาดจากกัน แต่มันถูกเชื่อมด้วยสะพานขนาดใหญ่ และคลองที่เรือสามารถแล่นผ่านได้ครับ เพลโตบอกว่าวงแหวนชั้นนอกสุด คือท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกยุคนั้นครับ มีเรือจากทั่วโลกมาค้าขายเต็มไปหมด ส่วนวงแหวนชั้นในก็คือที่อยู่ของประชาชนครับ มีโรงอาบน้ำ โรงยิม และที่วิ่งม้าขนาดใหญ่ด้วย โคตรพีคคือเพลโตบอกว่าเขามีระบบประปา มีท่อส่งทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นไปทั่วทั้งเมืองครับ นี่คือยุคหมื่นปีที่แล้วนะครับ
โอเค เราผ่านวงแหวนชั้นนอกมาแล้ว แต่ที่พีคที่สุดมันอยู่ตรงกลางสุดครับ เกาะศูนย์กลาง เพลโตบอกว่ามันถูกล้อมด้วยกำแพงทองคำครับ ข้างในกำแพงทองคำนั้น คือที่ตั้งของพระราชวังครับ ศูนย์กลางการปกครองทั้งหมดของอาณาจักรนี้ และณจุดสูงสุดของเกาะนั้น คือที่ตั้งของวิหารที่อลังการที่สุด วิหารของเทพโพไซดอนเองครับ เพลโตบอกว่ามันคลุมด้วยเงินทั้งหลัง และยอดเป็นทองคำ เขาบันทึกไว้ว่าข้างในวิหารมีรูปปั้นทองคำของโพไซดอน ยืนอยู่บนรถม้าเทียมม้ามีปีกครับ สูงจนเกือบชนเพดานที่ทำจากงาช้าง และที่พีคมากคือ ในเขตวิหารนั้น เพลโตบอกว่าเขาปล่อยกระทิงศักดิ์สิทธิ์เดินกันแบบอิสระเลยครับ นี่คือเมืองที่มันสุดจินตนาการจริงๆครับ
โอเค เราสร้างเมืองอลังการจบไปแล้ว แต่คำถามคือ ใครอยู่ที่นั่น เพลโตบอกว่าตำนานมันเริ่มจากผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งครับ ผู้หญิงที่ชื่อว่าไคลโต เธอสวยมาก สวยจนเทพเจ้ามหาสมุทรโพไซดอนมาตกหลุมรักเธอครับ และด้วยความรักที่ท่านมีต่อเธอ โพไซดอนเลยใช้พลังของท่าน สร้างเมืองวงแหวนที่เราเพิ่งเห็นไปในบทที่แล้ว สร้างมันขึ้นมาเพื่อปกป้องเธอครับ ทั้งสองคนมีลูกด้วยกันเป็นลูกชายแฝด5คู่ รวมเป็น 10 คนครับ นี่คือเหล่ากึ่งเทพกลุ่มแรกของแอตแลนติส และลูกชายคนโตสุดก็มีชื่อว่าแอตลาส โพไซดอนตั้งให้เขาเป็นราชาองค์แรก และอาณาจักรนี้ก็เลยถูกเรียกชื่อตามเขาว่าแอตแลนติสครับ
นอกจากเทพแล้ว เพลโตยังบันทึกเรื่องสัตว์ที่อยู่ที่นั่นด้วยครับ และที่พีคที่สุดคือเขาบอกว่าบนเกาะนี้มีช้าง เพื่อนฟังไม่ผิดครับ ช้าง เขาบันทึกไว้ว่าแอตแลนติสมีอาหารอุดมสมบูรณ์มากพอที่จะเลี้ยงสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ครับ ช้างคือสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ของที่นั่นครับ แต่ช้างยังไม่ใช่สัตว์ที่สำคัญที่สุด สัตว์ที่เป็นหัวใจของเกาะนี้คือกระทิงครับ ที่เราเห็นในป่าศักดิ์สิทธิ์ เพลโตบอกว่ากระทิงพวกนี้มันพิเศษ มันถูกปล่อยให้เดินอย่างอิสระในเขตวิหารของโพไซดอนเลย พวกมันไม่ใช่สัตว์เลี้ยง พวกมันคือส่วนหนึ่งของพิธีกรรมที่โคตรสำคัญ พิธีกรรมลับที่เหล่ากษัตริย์กึ่งเทพทั้ง 10 องค์ต้องทำร่วมกันครับ
ไอพิธีกรรมลับที่ว่าน่ะ เพลโตเขาเล่าไว้แบบโคตรพีคเลยครับ เขาบอกว่าทุก 5 หรือ 6 ปี กษัตริย์กึ่งเทพทั้ง 10 องค์ จะต้องมารวมตัวกันที่วิหารโพไซดอนครับ ภารกิจของพวกเขาก็คือต้องเข้าไปในป่าศักดิ์สิทธิ์นั้น แล้วล่ากระทิงศักดิ์สิทธิ์ด้วยมือเปล่าครับ ห้ามใช้อาวุธเหล็ก ใช้ได้แค่ไม้กับบ่วงครับ พอจับกระทิงได้ พวกเขาจะเอามันมาที่เสาศักดิ์สิทธิ์ทำพิธีบูชายัญ แล้วเอาเลือดของกระทิงมาผสมกับไวน์ครับ แล้วกษัตริย์ทั้ง 10 ก็จะดื่มเลือดผสมไวน์นั้น เพื่อสาบานต่อเทพโพไซดอน ว่าพวกเขาจะไม่ทรยศกัน และจะปกครองเมืองด้วยคุณธรรม นี่คือระบบที่โพไซดอนวางไว้ครับ มันคือยุคทองที่แท้จริง ยุคที่เทพยังปกครองคนผ่านสายเลือดของท่าน มันคือโลกที่สมบูรณ์แบบ แต่เพื่อนครับ ยุคทองมันอยู่ไม่นานหรอกครับ
ยุคทองมันอยู่ไม่นานครับ แต่ก่อนที่มันจะพัง เรามาดูกันก่อนว่าสังคมของเขามันอลังการขนาดไหน เพลโตบอกว่าเกาะนี้ถูกแบ่งออกเป็น 10 อาณาจักรครับ กษัตริย์ทั้ง 10 องค์ ปกครองประชาชนที่มีความสุขและร่ำรวยที่สุด เขาบอกว่าที่นี่คือศูนย์กลางการค้าของโลกยุคนั้นครับ แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือกองทัพของเขาครับ เพลโตบันทึกตัวเลขไว้เป๊ะๆเลยครับ เขาบอกว่าแค่เมืองหลวงที่เดียวมีรถรบถึง 10,000 คัน เพื่อนนึกภาพตามดิครับ 10,000 คัน และกองทัพเรืออีก 1,200 ลำ นี่มันคือกองทัพที่พร้อมยึดโลกได้สบายๆเลยครับ และนั่นคือสิ่งที่พวกเขากำลังจะทำครับ
เพื่อนครับ ยุคทองมันอยู่ไม่นาน เพราะเพลโตบันทึกไว้ชัดเจนเลยครับว่า พอเวลาผ่านไป สายเลือดเทพในตัวกษัตริย์เหล่านั้น มันเริ่มเจือจางลงครับ ความเป็นเทพมันจางลง ความเป็นมนุษย์ด้านที่มืดมันเข้าแทนที่ครับ พวกเขาเริ่มบ้าอำนาจและบ้าทรัพย์สมบัติ และด้วยความโลภนั้น พวกเขาก็ตัดสินใจว่าจะใช้กองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ยึดทุกอารยธรรมที่เหลืออยู่ให้หมด กองทัพแอตแลนติส บุกไปทั่วยุโรป ทั่วแอฟริกา จนมาเจอศัตรูตัวสุดท้ายที่ขวางทางเขา บรรพบุรุษของเพลโตเองครับ ชาวเอเธนส์ที่ต้องลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องเสรีภาพของโลกใบนี้
ศึกตัดสินชะตาโลกโบราณมันเริ่มแล้วครับเพื่อน เพลโตบอกว่าทัพเรือแอตแลนติสมันใหญ่เกินกว่าที่ใครจะจินตนาการถึง กองทัพเรือของเขาเข้าปะทะกับกองทัพเรือของชาวเอเธนส์ มันคือมวยที่เทียบกันไม่ติดแหละครับ ทัพบกของแอตแลนติสก็บุกขึ้นฝั่ง แต่ชาวเอเธนส์ในยุคนั้นเขาก็สู้ยิบตาครับ เขาสู้เพื่อปกป้องเสรีภาพของโลกใบนี้ไว้ และที่พีคที่สุดเพลโตบันทึกไว้ว่า ชาวเอเธนส์ครับ ชาวเอเธนส์ที่ตัวเล็กกว่า ชนะสงครามนี้ครับ พวกเขาหยุดกองทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกได้ ชาวเอเธนส์ชนะ แต่เพื่อนครับ เทพเจ้าไม่พอใจครับ และในคืนเดียววันเดียว หายนะครั้งใหญ่ก็กลืนกินทุกอย่างลงทะเลไปครับ คำตอบคือ หายครับ หายไปเหมือนกันหมดเลยครับ เพลโตบอกว่า ในคืนเดียววันเดียวนั้น มันไม่ใช่แค่แอตแลนติสที่จม แผ่นดินที่ชาวเอเธนส์ยืนอยู่ มันก็แยกออกจากกันด้วยครับ เพลโตบันทึกไว้ว่า กองทัพเอเธนส์ที่ยิ่งใหญ่และกล้าหาญนั้น ก็ถูกแผ่นดินกลืนหายไป พร้อมกันในคืนนั้นเหมือนกันครับ นี่คือเหตุผลที่นักบวชอียิปต์จำเรื่องนี้ได้แม่นครับ เพราะหายนะครั้งนั้นมันไม่ได้เกิดแค่ที่แอตแลนติส มันส่งผลกระทบไปทั่วโลกโบราณครับ และในชั่วข้ามคืน อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกสองแห่ง ก็หายไปจากแผนที่โลกครับ
หลังจากหายนะครั้งนั้น เรื่องราวของแอตแลนติสก็จมหายไปกับกาลเวลานับพันปีครับ มันกลายเป็นแค่นิทานปรัมปราที่เพลโตแต่งไว้เฉยๆ จนกระทั่งปี 1882 ครับเพื่อน มันมีนักการเมืองอเมริกันคนหนึ่ง ชื่ออิกเนเชียส ดอนเนลลี เขาได้อ่านบันทึกของเพลโต และไม่เหมือนคนอื่นครับ เขาไม่คิดว่ามันคือนิทาน เขาเชื่อว่ามันคือประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริง ในปี 1882 เขาเลยตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้ออกมาครับ Atlantis โลกก่อนยุคน้ำท่วมโลก เพื่อนครับ หนังสือเล่มนี้มันระเบิด มันกลายเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดในโลกทันที มันคือจุดเริ่มของการตามล่าแอตแลนติสยุคใหม่ครับ
ไอ้หนังสือเล่มนั้นมันจุดไฟครับ มันจุดไฟให้คนทั้งโลกเริ่มสงสัยว่า หรือมันมีอยู่จริงวะ
การตามล่าแอตแลนติสครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มันเริ่มจากจุดนี้ครับ คนเริ่มถามว่า ถ้ามันมีอยู่จริง มันอยู่ไหน ทฤษฎีแรกที่ฟังดูมีเหตุผลที่สุด มันไม่ได้อยู่กลางแอตแลนติกหรอก แต่มันคือเกาะซานโตรินีที่กรีซนี่เองครับ เพราะที่นั่นมันเคยมีอารยธรรมโบราณที่ชื่อว่าไมโนอัน ที่โคตรยิ่งใหญ่เหมือนกัน แล้วก็ถูกล้างหายไปด้วยภูเขาไฟระเบิดครั้งเดียวครับ ทฤษฎีนี้มันเกือบจะใช่เลยครับเพื่อน ติดอยู่เรื่องเดียว เพลโตเขาบอกว่ามันเกิด 9,000 ปีก่อนหน้าเขา แต่ภูเขาไฟระเบิดนั่นมันเกิดแค่พันเดียวเอง เวลามันไม่ตรงกันครับ
ไอ้ตัวเลข 9,000 ปี มันคือปัญหาใหญ่ที่สุดครับ มันทำให้ทฤษฎีซานโตรินีล้มไป นักล่าสมบัติก็เลยต้องคิดใหม่ว่าถ้ามันไม่อยู่ที่กรีซแล้วมันอยู่ที่ไหน แล้วมันก็มีคนกลุ่มหนึ่งชี้ไปที่จุดที่ลึกลับที่สุดในโลก สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาครับ เขาอ้างว่าไอ้จุดที่เพลโตพูดถึงหลังเสาหินเฮอร์คิวลิส มันก็คือกลางมหาสมุทรแอตแลนติกจริง ๆ นั่นแหละ ที่เดียวกับที่เข็มทิศมันปั่นป่วนไปหมดครับ พวกเขาเชื่อมโยงครับว่าที่เรือมันหายที่เครื่องบินมันตก มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือพลังงานอะไรบางอย่างที่เหลืออยู่จากแอตแลนติสครับ บางทฤษฎีไปไกลถึงขนาดว่า พลังงานนั้นมันมาจากคริสตัลยักษ์ที่เคยเป็นแหล่งพลังงานให้เมืองแอตแลนติส แล้วตอนนี้มันยังทำงานอยู่ใต้ทะเลครับ
ไอตัวเลข 9,000 ปี มันคือปัญหาใหญ่ที่สุดครับ มันทำให้ทฤษฎีซานโตรินีล้มไป นักล่าสมบัติก็เลยต้องคิดใหม่ ว่าถ้ามันไม่อยู่ที่กรีซแล้วมันอยู่ที่ไหน จนกระทั่งไม่นานมานี้ครับ คนในอินเทอร์เน็ต ใน TikTok ใน YouTube เขาไปเจออะไรที่โคตรน่าทึ่งเข้าครับ เขาไม่ได้ดำน้ำหาด้วย เขาเจอมันจากดาวเทียมครับ มันคือสถานที่ที่อยู่กลางทะเลทรายซาฮารา ที่ที่ไม่มีใครเคยสนใจมาก่อน มันมีชื่อว่า Richat Structure และนี่คือจุดที่คนทั้งโลกช็อกครับ พอเขาเอาภาพถ่ายดาวเทียมนี้ ไปเทียบกับภาพที่เพลโตวาดไว้ เพื่อนครับ มันเหมือนกันเป๊ะเลยครับ วงแหวนดินสองชั้น วงแหวนน้ำสองชั้น เกาะกลาง มันคือเรื่องบังเอิญ หรือนี่คือที่ที่เราตามหากันมาตลอดครับ ไอ้ความเหมือนเรื่องวงแหวนนั่น มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับเพื่อน เพราะนักสำรวจเขาไปขุดเจออะไรที่มันพีคกว่านั้นอีกครับ อย่างแรกคือขนาดครับ เพลโตเขาให้ตัวเลขขนาดของวงแหวนแต่ละวงไว้เป๊ะๆเลย แล้วพอนักวิทยาศาสตร์เอาไม้บรรทัดไปวัดไอ้ Richat Structure นี่ ตัวเลขมันตรงกันเกือบ100%ครับ ยังไม่จบครับ เพลโตบอกว่าเมืองนี้อยู่ทางทิศใต้ของภูเขาสูงที่ช่วยบังลมหนาวให้ เพื่อนครับ ไอ้ Richat Structure เนี่ย มันอยู่ทางใต้ของเทือกเขาแอตลาสพอดีเป๊ะเลยครับ จำเรื่องช้างที่เราเล่าไปในบทที่ 10 ได้ไหมครับ นักวิทยาศาสตร์เขายืนยันแล้วครับว่า ทะเลทรายซาฮาราในยุคนั้น มันเคยเป็นทุ่งหญ้าสะวันนาสีเขียวครับ มันเต็มไปด้วยช้างและยีราฟจริงครับ มันดูเหมือนจะใช่ไปหมดเลยครับเพื่อน ยกเว้นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดแค่ข้อเดียว เพลโตบอกว่ามันจมน้ำแต่ไอ้นี่มันอยู่กลางทะเลทรายครับ
ใช่ครับเพื่อน นี่คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของทฤษฎีริชาร์ดเลย เพลโตบอกว่ามันจมน้ำ แต่ไอ้นี่มันอยู่กลางทะเลทรายครับ แต่นี่คือจุดที่นักทฤษฎีเขาสวนกลับมาครับ เขาบอกว่าเมื่อ 11,000 ปีก่อนน่ะซาฮารามันไม่ใช่ทะเลทรายครับ นักวิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วครับว่า ในยุคนั้นแอฟริกาเหนือทั้งหมด คือทุ่งหญ้าสะวันนาสีเขียวที่โคตรอุดมสมบูรณ์ครับ และนี่คือหมัดน็อกครับ นักสำรวจเขาไปเจอร่องรอยของแม่น้ำโบราณขนาดใหญ่มาก ที่เคยไหลจากเอริชาร์ด Structure นี่ออกไปสู่มหาสมุทรแอตแลนติกจริง ๆ ครับ มันแปลว่า ใช่ เพลโตพูดถูก มันจมน้ำจริง แต่มันไม่ใช่การจมลงทะเล มันคือการถูกน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่ล้างทุกอย่างหายไปครับ
โอเคครับเพื่อน Richat Structure มันดูใช่มาก ๆ เลยใช่ไหมครับ แต่มันก็ยังไม่100%และมันก็ยังไม่อธิบายความพีคอื่น ๆ ที่คนเขาเชื่อมโยงกันเลยคำถามแรก พีระมิดมันเกี่ยวอะไรกับแอตแลนติสวะ นักทฤษฎีเขาสงสัยมานานแล้วครับ ว่าทำไมพีระมิดอียิปต์กับพีระมิดมายาที่อยู่คนละซีกโลก มันถึงมีหน้าตาคล้ายกันจัง ทฤษฎีสุดพีคเขาบอกว่ามันไม่ได้บังเอิญคล้าย แต่มันมีครูคนเดียวกัน นั่นคือผู้รอดชีวิตจากแอตแลนติสที่หนีรอดมาสอนคนยุคโบราณครับ พวกเขาเลยแยกย้ายกันไปทั่วโลก กลุ่มหนึ่งไปสอนชาวอียิปต์สร้างพีระมิด อีกกลุ่มข้ามมหาสมุทรไปสอนชาวมายา มันเลยทำให้หน้าตามันคล้ายกันเนี่ยครับ
ทฤษฎีพีระมิดมันก็ว่าพีคแล้วครับ แต่มันมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่มันเร้าใจกว่านั้นอีกครับ ทฤษฎีที่เชื่อมแอตแลนติสเข้ากับปริศนาที่ดังที่สุดในโลกยุคใหม่ของเรา ใช่ครับเพื่อน สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่ที่เรือและเครื่องบินหายไปแบบไร้ร่องรอย คนที่เชื่อในเรื่องนี้เขาเชื่อมโยงมันกลับไปหาเพลโตครับ เขาบอกว่าไอ้พลังงานประหลาดที่ทำให้เข็มทิศปั่นป่วน หรือที่มันดูดเครื่องบินหายไปน่ะ มันไม่ใช่เรื่องธรรมชาติครับ แต่มันคือพลังงานที่หลงเหลืออยู่จากอารยธรรมโบราณ ทฤษฎีที่พีคที่สุดคือ มันคือพลังงานจากคริสตัลยักษ์ที่เคยเป็นแหล่งพลังงานให้แอตแลนติสทั้งเมือง เขาเชื่อว่าตอนที่เมืองมันจม ไอ้คริสตัลนี่มันไม่ได้ดับครับ มันยังทำงานอยู่ใต้ทะเลลึก และมันก็กำลังสร้างความปั่นป่วนให้โลกเราจนถึงทุกวันนี้ครับ ไอ้ทฤษฎีพีระมิดกับเบอร์มิวดาน่ะ มันก็มันดีครับ แต่หลักฐานมันเบาไปหน่อย จนกระทั่งไม่นานมานี้ คนในอินเทอร์เน็ตเขาไปเจอของจริงเข้าครับ ทฤษฎีที่บอกว่าแอตแลนติสไม่ใช่ทวีปเดียวที่หายไป แต่มันมีอีกทวีปหนึ่งอยู่ที่มหาสมุทรแปซิฟิก มันมีชื่อว่า ทวีปมู ทฤษฎีนี้เชื่อว่า ทวีปมู คืออารยธรรมแม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าแอตแลนติสอีก และเป็นต้นตอของชาวโพลินีเชียนทั้งหมดในแปซิฟิกครับ ยังไม่จบครับ มันมีอีกทฤษฎีหนึ่งทวีปเลมูเรีย ทวีปที่หายไปที่อยู่ในมหาสมุทรอินเดีย เพื่อนครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้กันแน่ ทำไมคนโบราณทั่วโลกถึงมีตำนานเรื่องอารยธรรมที่ล่มสลาย เหมือนกันไปหมดเลยครับ
โอเค ตำนานมันก็มันดีครับ แอตแลนติส มูเลมูเรีย ฟังดูเหมือนโลกโบราณเรามันมีอะไรซ่อนอยู่เยอะแยะไปหมด แต่พอเรากลับมาสู่โลกของความจริง นักวิทยาศาสตร์ที่เขาสแกนพื้นมหาสมุทรจริง ๆ เขาว่ายังไงบ้าง เอาเรื่องทวีปมูกับเลมูเรียก่อนครับ นักธรณีวิทยาเขาฟันธงเลยครับว่า เป็นไปไม่ได้100%เพราะหลักฐานทางธรณีวิทยามันชัดครับว่าพื้นมหาสมุทรแปซิฟิกกับอินเดีย มันกำลังแยกตัวออกจากกัน มันไม่ได้มีทวีปจมลงไปตรงกลางครับ มันมีแต่แผ่นดินที่เกิดใหม่ครับ โอเค มูกับเลมูเรียตกไป เพราะวิทยาศาสตร์ไม่รับรอง แต่แล้วไอ้ Richat Structure ที่มันเหมือนเป๊ะๆนั่นล่ะ แล้วแอตแลนติสล่ะ อันนี้สิครับน่าสนใจ
โอเค ทฤษฎี Richat Structure มันน่าทึ่งมากใช่ไหมครับ ขนาดก็ตรง ภูเขาก็ตรง ช้างก็เคยมี แม่น้ำก็เคยเชื่อม มันดูเหมือนจะใช่ไปหมดเลย แต่เพื่อนครับ นี่คือโลกของความจริง พอนักธรณีวิทยาตัวจริง เขาลงไปสำรวจที่พื้นดิน เขาก็เจอคำตอบที่มันชัดเจนมากครับ เขาบอกว่าไอ้วงกลมมหัศจรรย์นี่ มันไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ครับ และมันก็ไม่ใช่อุกกาบาตชนด้วย แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า โดมทางธรณีวิทยาครับ มันเกิดจากแมกมาใต้โลกที่มันดันแผ่นดินให้นูนขึ้นมา เป็นภูเขากลมๆครับ แล้วพอเวลาผ่านไปเป็นร้อยล้านปี ลมและฝนมันก็ค่อยๆ กัดเซาะไอ้ภูเขาโดมนั้นออก ทีละชั้น ทีละชั้น จนมันเผยให้เห็นชั้นหินข้างในที่เป็นวงกลม มันคือฝีมือธรรมชาติล้วนๆครับเพื่อน
โอเค Richat Structure พิสูจน์แล้วว่าคือธรรมชาติ แต่มันยังเหลืออีกปมหนึ่งครับ ไอ้ตำนานที่ว่าล่มสลายในหนึ่งวันหนึ่งคืน อันนี้ล่ะวิทยาศาสตร์ว่ายังไง เราก็เลยไปถามนักธรณีวิทยาครับว่า ทวีปทั้งทวีปมันจมหายไปในคืนเดียวได้จริง ๆ เหรอ และคำตอบที่ได้รับกลับมา มันชัดเจนมากครับ ไม่ได้100%เพราะตามหลักวิทยาศาสตร์ทวีปมันไม่ได้จมครับ ทวีปมันเลื่อน มันเคลื่อนที่ แต่มันใช้เวลาเป็นล้านปี ไม่ใช่คืนเดียวครับ โอเค งั้นแปลว่าเวลาก็ผิด สถานที่ก็ผิด หลักธรณีวิทยาก็ผิด มันแปลว่าเพลโตเขาแค่แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาทั้งหมดเหรอครับ
โอเคครับเพื่อน วิทยาศาสตร์มันชัดเจนมาก ทวีปมันจมในคืนเดียวไม่ได้ Richat Structure ก็คือธรรมชาติ งั้นมันก็เหลือคำถามเดียวที่โคตรใหญ่เลยครับ เพลโต นักปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก แต่งเรื่องโกหกคำโตขนาดนี้เพื่ออะไรวะ นักวิชาการส่วนใหญ่ในปัจจุบันเขาฟันธงเลยครับ ว่าใช่ เพลโตน่าจะแต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจริง ๆ แต่มันไม่ใช่การโกหกครับ มันคือนิทานเปรียบเทียบครับ เพลโตเขาสร้างแอตแลนติสขึ้นมา ให้เป็นสัญลักษณ์ของความโลภ ความฟุ่มเฟือย ความบ้าอำนาจ อารยธรรมที่เจริญแต่ไร้คุณธรรม เพื่อที่จะยกย่องฮีโร่ตัวจริงของเรื่อง นั่นคือบรรพบุรุษของเขาเอง ชาวเอเธนส์ ผู้ที่รักเสรีภาพและคุณธรรมจนยอมสู้ตายครับ
โอเคเพื่อน วิทยาศาสตร์สรุปแล้วว่าแอตแลนติสมันก็เป็นแค่นิทานเปรียบเทียบของเพลโตเรื่องหนึ่ง จบแล้วปิดคดีแยกย้ายกลับบ้านใช่ไหมครับ ไม่เลยครับเพื่อน นี่คือคำถามที่ใหญ่กว่านั้นครับ ในเมื่อวิทยาศาสตร์บอกว่ามันไม่จริง แล้วทำไมเราถึงยังอยากให้มันมีจริงวะทำไมหนังอย่างอควาแมนเกมดังๆ ยังต้องหยิบเอาชื่อนี้มาใช้ซ้ำๆทำไมคนยังยอมจ่ายเงินเพื่อไปดูมัน คำตอบคือ เพราะวิทยาศาสตร์มันอธิบายได้แค่โลกความจริง แต่แอตแลนติสมันคือตัวแทนของจินตนาการครับเพื่อน
ใช่ครับเพื่อน แอตแลนติสมันคือจินตนาการ แต่มันไม่ใช่แค่จินตนาการไร้สาระครับ มันคือความฝันที่จำเป็นต่อมนุษย์มาก ลองคิดดูสิครับ ในโลกยุคโบราณที่เต็มไปด้วยสงคราม ความอดอยาก และภัยพิบัติ ชีวิตมันหนักมากครับ เรื่องเล่าของยุคทองที่สมบูรณ์แบบที่ทุกอย่างมันดีไปหมด มันเลยทำหน้าที่เหมือนยาแก้ปวดให้กับจิตใจครับ มันคือความหวังครับ ว่าครั้งหนึ่ง โลกนี้มันเคยดีงาม ว่ามนุษย์เคยอยู่ร่วมกับเทพ ว่าเราเคยยิ่งใหญ่กว่านี้
และในขณะเดียวกัน มันก็เป็นคำเตือนที่แรงมากครับ ว่าไม่ว่าเราจะเจริญก้าวหน้าแค่ไหน ถ้าเมื่อไหร่ที่เราสูญเสียคุณธรรม ถ้าเราโลภ สุดท้าย เราก็จะล่มสลายเหมือนกันครับ
แล้วเจอกันใหม่ แอตแลนติส ปฐมบทครับเพื่อน